คุณครูก็มีวิธีทำให้เด็กๆมีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใสนะคะ มีห้าข้อด้วยกันค่ะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง เด็กๆต้องมองโลกในแง่ดี รู้จักการให้อภัย ไม่เครียดนะคะ สอง เด็กๆต้องฝึกนั่งสมาธิค่ะ หรือไหว้พระก่อนนอน กราบพระก่อนนอนนะคะ จะทำให้เด็กๆมีสมาธิมากขึ้น แล้วรวมไปถึงการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะคะ มีความพอดี เด็กๆไม่ต้อง อยาก รวมไปถึงการใช้ชีวิตอย่างพอเพียงนะคะ เด็กๆก็จะมีความสุขค่ะ สาม สาม จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อ ต่อการเรียนรู้นะคะ อย่างเช่น ในห้องนอนของเด็กๆ เด็กๆก็ต้อง ช่วยคุณพ่อคุณแม่จัดห้องนอนให้สะอาด จัดสถานที่บ้านให้สะอาด ไม่ทิ้งของเล่นเกะกะ เด็กๆก็จะมีบรรยากาศที่น่าเรียนรู้ค่ะ เด็กๆก็จะมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ค่ะ ข้อสี่ เมื่อเด็กๆมีปัญหานะคะ เด็กๆควรปรึกษาคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครอง หรือคุณครูก็ได้นะคะ เด็กๆก็จะได้ไม่ต้องเก็บปัญหานั้นไว้คนเดียว ถ้าเด็กๆอยากได้อะไร มีปัญหาอะไรเด็กๆก็ปรึกษาคุณพ่อคุณแม่นะคะ ห้า ข้อห้า ข้อสุดท้ายค่ะ เด็กๆต้องหากิจกรรมที่แปลกใหม่นะคะ อย่างเช่น อยากที่จะออกกำลังกาย หรืออยากที่จะวาดภาพ เด็กๆก็มีกระดาษแล้วก็มาวาดภาพตามจินตนาการ หรือจะมี ต้องหากิจกรรมที่แปลกใหม่ที่เด็กๆไม่เคยทำนะคะ อย่างเช่น เด็กๆไม่เคยปั้นดินน้ำมันเลย เด็กๆก็ไปหยิบดินน้ำมันมาปั้นเป็นรูปลักษณะต่างๆ เช่น ข้อห้า หากิจกรรมที่แปลกใหม่นะคะ อย่างเช่น ไปออกกำลังกาย ออกกำลังกายอย่างที่เด็กๆไม่เคยเล่นนะคะ อย่างเช่นอาจจะวิ่งซิกแซก วิ่งลอดรั้ว หรือจะหากิจกรรมที่แปลกใหม่อย่างเช่น วาดภาพ เด็กๆอาจจะวาดภาพตามจินตนาการ ในการทำกิจกรรมร่วมกันกับครอบครัวนะคะ ก็จะทำให้เด็กๆมีความสุขค่ะ และเกิดความรักในครอบครัวมากขึ้นนะคะ เพียงแค่นี้เด็กๆทำได้ไหมคะ ห้าข้อค่ะ ถ้าเด็กๆทำได้เด็กๆก็จะมีจิตใจที่ร่าเริง แจ่มใส มีความสุขนะคะ ถ้าเราเป็นคนที่มีจิตใจร่าเริง มีความสุข คนรอบข้างก็อยากที่จะมาเล่นกับเรา มาพูดคุยกับเรา เพราะว่าเราคุยสนุก คุยแล้วไม่เครียด ก่อนจะจากกันนะคะ คุณครูก็มีคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ การหัวเราะค่ะ เป็นเสียงหัวเราะ มาฝากเด็กๆด้วยนะคะ แล้วเด็กๆช่วยส่งคลิปวิดีโอการหัวเราะของเด็กๆมาให้คุณครูที่ Google Classroom ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ การที่จะ การ มีอยู่สิ่งหนึ่งค่ะเด็กๆที่ทำได้ง่ายเลยนะคะ ที่จะทำให้เรา